สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ช่องเจินเจินของเรานะคะ จะมานำเสนอซีรีส์จีนใหม่แกะกล่องประจำปี 2025 กันนะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย สำหรับเรื่องแรกนะคะ เรามาเริ่มที่เรื่อง Love's Ambition ซีรีส์แนวโรแมนติกที่ดัดแปลงมาจากนิยายของจางเย่หลาน เป็นเรื่องราวของพิธีกรสาวชื่อดังที่ซ่อนความเจ็บปวดในวัยเด็กของเธอไว้ โดยเธอต้องต่อสู้และเติบโตในเมืองใหญ่เพียงลำพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบกับหนุ่มหล่อไฮโซ ทายาทมหาเศรษฐีที่รอบรู้ไปซะทุกเรื่องเลย แต่ว่ารักใครไม่เป็น ทั้งสองดูเป็นคู่รักที่มีคนอิจฉามากมาย แต่ด้วยความแตกต่างในหลาย ๆ อย่างทำให้เกิดปัญหาในการต้องปรับตัวเข้าสังคมของกันและกัน ความรักของพวกเขาจะจบแบบไหน เราต้องมาติดตามชมกันค่ะ โดยความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ได้นักแสดงนำหญิงอย่างจางลู่ซือ ซึ่งเป็นนักแสดงชาวจีนสุดฮอตขวัญใจแฟนๆชาวไทยอยู่แล้ว มาประกบคู่กับเฉินเหยียนถิง นักแสดงนักร้องชาวฮ่องกง โดยเราจะต้องมาดูกันค่ะ ว่าเคมีความจิ้นของคู่เขาเนี่ยจะมากแค่ไหน เราต้องมาติดตามชมกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด 32 ตอน ดูกันฟินๆได้เลยทางช่อง WeTV ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องที่ 2 นะคะ ใครที่คิดถึงนางเอกสาวอย่างตีลี่เล่อป่าพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะสำหรับเรื่องนี้มีชื่อว่า Love Beyond The Grave เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนโรแมนติกแฟนตาซี โดยครั้งนี้ตีลี่เล่อป่าได้กลับมาในบทบาทใหม่อย่าง ราชินีผีสาวผู้แข็งแกร่ง อายุกว่า 400 ปี ประกบคู่กับเฉินเฟยอี้ นักแสดงหนุ่มสุดฮอตในบทบาทแม่ทัพหนุ่มรูปงามสุดลึกลับ ทั้งสองต้องทำสัญญาแลกเปลี่ยนประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อคืนความสงบสุขและปกป้องโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ทำให้โชคชะตาของพวกเขาผูกพันกัน พร้อมพาทุกคนเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความรัก ความลึกลับ และโลกเหนือธรรมชาติ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีทั้งหมด 40 ตอน รับชมได้ทางช่อง WeTV ได้เลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องที่ 3 นะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย อย่าง Love of the Village เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนที่ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์เรื่องพฤกษาเซียน เป็นเรื่องราวของนักบำเพ็ญเพียรหนุ่ม ผู้มีความสามารถที่ถูกอาจารย์ของตัวเองเปลี่ยนแปลงโชคชะตา และต้องมาเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ โดยเล่าเรื่องย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ความพิเศษของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ เติ้งเหว่ย อดีตพระรองหนุ่มหน้าหวานละมุน ที่กุมหัวใจแฟนๆได้อยู่หมัด มารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง ประกบคู่กับนักแสดงหญิงหน้าใหม่แห่งวงการอย่างเซียงหานจือ เรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมีความฟินจิกหมอนแค่ไหน จำนวนตอนของซีรีส์นะคะมีทั้งหมด 40 ตอน